สวัสดีค่ะ shereeenคนแปลงร่าง อี พี สอง ค่ะ วันนี้เรามาทายกันดีกว่าว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ไม่ใช่ที่ฟิตเนสแน่นอนค่ะ private ขนาดนี้เป็นบ้านของ shereeen เองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ shereeenก็เคยเห็นหลายๆคนมีลู่วิ่งเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้าน shereeenไม่เคย get feel นี้เลยจริงๆว่าทำไมคนเราจะต้องมีลู่วิ่งอยู่ที่บ้านด้วยเปลืองพื้นที่เปล่าๆ ไปวิ่งหน้าปากซอยก็ได้ หรือไปออกกำลังกายตามฟิตเนสก็ได้ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมต้องมีลู่วิ่งอยู่ที่บ้าน มันตอบโจทย์มากเลยค่ะที่ shereeen เลือกซื้อลู่วิ่ง North Fitness นี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง สถานการณ์โควิดช่วงนี้มันทำให้ shereeen ไม่อยากออกไปไหนเลย สอง ยิมก็ปิด ไม่รู้มันจะเปิดเมื่อไหร่ สาม shereeen ไม่ชอบวิ่งบนถนนค่ะ อยาก save ข้อเข่าของตัวเองในระยะยาว ข้อที่สี่
Huh?
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ ไป up size มาค่ะ คุณหมอยังไม่ให้ออกกำลังกายหนัก แต่ถ้าถามว่าระดับอย่าง shereeenคนแปลงร่างแล้ว หยุดออกกำลังกายแค่สามวันก็ลงแดงตายแล้วค่ะ หน้าอกหายบวมปุ๊บ shereeenก็หาวิธีออกกำลังกายเลยค่ะ แขนไม่ได้ใช่ไหม ช่วงบนไม่ได้มันสะเทือนมากใช่ไหม เราก็ไปลงที่ช่วงล่าง ซึ่ง North Fitness นี้ตอบโจทย์มากค่ะ
ขอเมาส์ฟังก์ชันของ จี ที หก ให้ฟังกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ มีที่วัดชีพจรด้วยระบบ Hand Pulse แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินล้มลงระหว่างการวิ่ง ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะเรามี Safety Key ที่สำคัญเลยมีช่องเสียบ เอ็ม พี สาม ไว้ให้ได้ฟังเพลงกันอย่างเพลิดเพลิน พร้อมพัดลมอัจฉริยะ มีช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่สองฝั่ง มีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายได้สะดวก แข็งแรงทนทาน ใหญ่รองรับน้ำหนักคนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เป็นสเปคเดียวกับฟิตเนสเลยค่ะ
ลู่วิ่งตัวเนี้ย shereeenก็ไม่ได้ใช้คนเดียวนะคะ คุณแม่ก็จะเดินดูซีรีส์ไปด้วย ส่วนคุณน้องชายก็จะมาวิ่งก่อนที่จะไปบิน ก็ไม่ได้เอามาเป็นราวตากผ้านะจ๊ะ <laughs> เจ้า North Fitness จี ที หก ตัวเนี้ยคุ้มมาก และอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่า shereeenจะออกกำลังกายอะไรกับลู่วิ่งตัวนี้ได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย